บทที่สองร้อยหกสิบสามหวังตงเอ๋อพื้นคืนไม่ได้ จางเล่อเสวียนเสียงทุ้มดังขึ้น อาจางเล่อเสวียนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ดวงตาของเธอสับสนเล็กน้อย ความรักไม่เคยเป็นบาป แต่ความรักที่ไม่มีผลลัพธ์มีแต่จะทำร้ายตัวเอง คุณยังได้รับรางวัลที่ดีที่สุดลืมมันซะไปค้นหารักแท้ของตัวเองซะ ท่ามกลางแสงสีทองจางเล่อเสวียนก็หายตัวไปหนิงเทียนวู่เฟิง ทั้งสองยืนเคียงข้างกันทั้งคู่มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียสละเพื่อความรักและหลุดพ้นจากความเจ็บปวด พิชิตระดับความจริงและกล้ารางวัลที่คุณได้รับนั้นหนักกว่า ดังนั้นคุณสองคนจะได้รับรางวัลเพียงรางวัลเดียวเท่านั้น รางวัลนี้จะแก้ปัญหาทั้งหมดของคุณหนิงเทียนจากนี้ไปต่อไปคุณเปลี่ยนนามสกุลเป็นผู้ชายเถอะ แสงสีทองสองดวงสว่างขึ้นพร้อมกันนำหนิงเทียนและวู่เฟิงออกไปจากที่นี่ ขณะที่พวกเขามองหน้ากันอย่างตกตะลึง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแรงกดดันทางครอบครัวที่มีต่อหนิงเทียนจะลดลงอย่างมาก ด้วยการเปลี่ยนนามสกุลของเขา และปัญหาทางอารมณ์ระหว่างเขากับวู่เฟิงจะได้รับการแก้ไขทันที หลังจากได้สัมผัสกับความจริงการผจญภัยและความกล้าหาญทั้งสามระดับแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาโหยหา ยังเป็นความปรารถนาของลมแม่มดอีกด้วย การเปลี่ยนนามสกุลถือเป็นการแก้ปัญหาพื้นฐานอย่างแท้จริง เป้ยเป้ย ถ้าคุณให้รางวัลฉันฉันอยากได้เสี่ยวหยา เป้ยเป้ยพูดอย่างไม่อดทน ความจริงและกล้าของคุณถือได้ว่าแทบจะไม่ผ่านด่านเลยเพราะคนรักของคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นระดับความยากก็ต่ำเช่นกันคุณได้รับรางวัลแล้วจำทุกสิ่งที่คุณเห็นในตอนแรก มีคำใบ้อยู่ในนั้นคุณมีโอกาสสามประการที่จะปล่อยแสงและเงาสุดท้ายแล้วถามผู้คน ก่อนที่เป้ยเป้ยจะพูดอะไรต่อแสงสีทองก็วุบวาบ และกวาดเขาออกไปในอากาศบางเบาและหายไปอย่างไร้ร่องรอย แน่นอนว่าสถานการณ์ของทุกคนแตกต่างกัน เมื่อเห็นสิ่งนี้คนเดียวที่ยังไม่ถูกเรียกคือคู่ของเหอไฉโถ หัวอีเห้าหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อ ริมฝีปากของหัวอีเห้าถูกเม้มแน่นหน้าผากของเขาแดงและบวมและมีเลือดไหลซึมออกมาเล็กน้อย เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของร่างกายของเขา ใครๆก็จินตนาการได้ว่าตอนนี้เขาคุกเข่าอย่างหนักเพียงใด เหอไช่โถเซียวเซียวเสียงเรียบๆดังขึ้นอีกครั้งแต่ก็ยังไม่เรียกชื่อหัวอีเห้าและหวังตงเอ๋อ เหอไช่โถและเซียวเซียวมองขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกัน ในสถานที่แห่งนี้ซึ่งเต็มไปด้วยเหตุสุดวิสัย พวกเขาไม่มีความสามารถในการควบคุมชะตากรรมของตนเอง แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณในยามวิกฤต เหอชัยโถการบรรเทาความคับข้องใจภายในคือรางวัลของคุณคุณพอใจไหม เหอชัยโถพยักหน้าอย่างแรงและกล่าวว่าฉันพอใจแล้ว แต่ช่วยปล่อยให้ตงเอ๋อกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ไหม เสียงเรียบเรียบเพิกเฉยต่อคำขอของเขาเลยเซียวเซียวคุณใช้ความรักของคุณเพื่อปลดปมในใจของผู้เป็นที่รัก และคุณก็สมควรได้รับรางวัลรางวัลของคุณคือเหอไช่โถ ซึ่งแสดงความอ่อนโยนของคุณความจริงก็คือนี่เป็นรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับเซียวเซียว ในขณะเดียวกันพลังวิญญาณของเซียวเซียวก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับหกสิบ ลำแสงสีทองตกลงมาจากท้องฟ้าและปกคลุมร่างของคนสองคน น่าแปลกที่ใบหน้าที่เรียบง่ายและซื่อสัตย์เดิมของเหอไฉโถเริ่มได้รับการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด ด้วยการบิดเบี้ยวเล็กน้อยใบหน้าจึงค่อยๆกลายเป็นรูปลักษณ์อื่น แม้ว่าเขาจะยังมีผิวสีเข้มและศีรษะล้านที่คุ้นเคย แต่เขาก็มีคิ้วที่หนาขึ้นดวงตาที่โตขึ้นจมูกตรงและปากที่เหลี่ยมและเขาก็แสดงความสามารถออกมา ใช่ นี่คือเหอชัยโถตัวจริงซูเหอที่ใช้วิธีลับของอาณาจักรสุริยันจันทราในอดีตเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขา เซียวเซียวจ้องมองเฮไคโถตรงหน้าอย่างว่างเปล่า และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อยและพึมพำแล้วคุณหล่อมากเหรอ เหอชัยโถยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าอันที่จริงฉันลืมไปแล้วว่ารูปร่างหน้าตาเดิมของฉันเป็นอย่างไร ตอนนี้ปมในใจของฉันได้รับการแก้ไขแล้วมาพักกันดีกว่า ไม่ว่าฉันจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นหรือไม่ ฉันก็เป็นใครและฉันชื่อซูเหอแต่ฉันจะเป็นเหอชัยโถของคุณตลอดไป ฉันสัญญากับคุณว่าต่อจากนี้ไปฉันจะไม่ปิดบังอะไรจากคุณ ใช่เซียวเซียวพยักหน้าแต่สายตาของเขามองไปที่หัวอีห้าวและหวังตงเอ๋อด้วยความกังวล ในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดกับหวังตงเอ๋อ พวกเขาเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เข้ามาในสถาบันสื่อไหลเค่อจนถึงตอนนี้ พวกเขามีประสบการณ์มากมายด้วยกันการตายของเธอไม่ได้น่าเศร้าน้อยกว่าของหัวอีเห้ามากนัก และในเวลานี้เธอยังคงดูเหมือนดอกลูกแพรท่ามกลางสายฝน อย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะร้องขอใดๆ ร่างของเธอและเหอไฉโถก็จางหายไปอย่างเงียบๆและหายไปอย่างไร้ร่องรอยในแสงสีทอง ในเวลานี้ทั้งสามเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ดวงตาของหวังชิวเอ๋อตรงเล็กน้อยและไร้ชีวิตชีวาราวกับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่เส้นเลือดบนหน้าผากของหัวอีเฮาถูกเปิดเผยและร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย คุณสามารถจินตนาการได้ว่าตอนนี้เขากังวลแค่ไหน หัวอีเฮาหวังตงเอ๋อหวังชิวเอ๋อคุณทั้งสามต่างก็รักกันดี แต่ความรักที่แท้จริงนั้นมักมีกันและกันเสมอเพียงตัวต่อตัวเท่านั้น ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันจะเป็นรักระหว่างคนคนเดียวเท่านั้น คนหวังตงเอ๋อตายแล้วหัวอีเฮาคุณยินดีที่จะอยู่กับเธอไหมหวังชิวเอ๋อจะแต่งงานไหม ไม่ฉันไม่ต้องการฉันแค่อยากให้ตงเอ๋อมีชีวิตอยู่ ได้โปรดปล่อยให้ตงเอ๋อมีชีวิตอยู่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับฉันปล่อยให้ตงเอ๋อมีชีวิตอยู่ เสียงของฮัวอีเฮาสั่นสะท้านน้ำตาไหลอย่างควบคุมไม่ได้ ถ้ามีคนตายไปก็คงจะดีสำหรับพวกคุณสามคน มันจะช่วยคนอื่นๆเจ็บปวดได้มันไม่แย่เหรอน้ำเสียงเรียบๆดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อย ไม่ไม่ดีเลยฉันแค่ต้องการตงเอ๋อและฉันรักตงเอ๋อเท่านั้นถ้าคุณไม่ปล่อยให้เธออยู่ก็ฆ่าฉันด้วย แม้ว่าฉันจะไปต่างโลกฉันก็ยังอยากเป็นกับเธอด้วยกันไม่เคยแยกจากกัน จับหวังตงเอ๋อไว้แน่นหัวอีเฮากดหน้าของเขากับเธอดวงตาของเขาเริ่มเพ้อฝัน และน้ำตาก็ไหลลงบนแก้มของหวังตงเอ๋อ ในเวลานี้ความกลัวและความเศร้าในใจของเขาค่อยๆจางหายไป ถ้าตงเอ๋อตายเขาก็ตายถ้าตงเอ๋ออยู่ เขาก็จะอยู่หุบเขาเฉียนคุนเหวินเวินชิงอันแปลกประหลาดนี้สามารถกำหนดชีวิตและความตายได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาไม่กลัวความตายด้วยซ้ำหรือกล่าวอีกในหนึ่ง หลังจากที่หัวใจของเขาตายไปพร้อมกับตงเอ๋อเขาจะกังวลอะไรอีก ทันใดนั้นหวังชิวเอ๋อก็เงยหน้าขึ้นและตะโกนอย่างดุเดือดฉันควรจะเป็นคนที่ตายให้ตายเถอะ ให้ฉันได้เอาชีวิตของตงเอ๋อกลับคืนมาแล้วพวกเขาก็จะได้อยู่ด้วยกัน ฉันไม่ควรปรากฏอยู่ข้างๆพวกเขาที่แรกฉันเองถ้ามันกระทบใจพวกเขาให้ตายเถอะ เสียงธรรมดาเงียบลงดูเหมือนกำลังคิดหรือลังเล ฮัวอีเฮาเงยหน้าขึ้นมองหวังชิวเอ๋อหายใจเข้าลึกๆส่ายหัวเบาๆแล้วพูดว่าไม่ชิวเอ๋อคุณไม่ผิด คุณไม่เคยผิดมีเพียงฉันเท่านั้นที่เป็นเช่นนั้นผิดฉันทำร้ายคุณและก็ทำร้ายคุณด้วย เรียนตรงเอ๋อตอนนี้มันจบลงแล้วคุณต้องใช้ชีวิตให้ดี เนื่องจากเราทุกคนอยู่ที่นี่นั่นหมายความว่าเราทุกคนจะได้รับรางวัลหรือไม่ ถูกต้องอย่างไรก็ตามจะไม่มีรางวัลสำหรับผู้ที่เสียชีวิตเฉียนคุณเหวินชิงตอบอย่างตรงไปตรงมา ฮัวอีเฮาพยักหน้าและพูดว่าเอาละฉันไม่ขอให้คุณช่วยตงเอ๋อเช่นกัน รางวัลที่ฉันหวังว่าจะได้รับคือการทำให้ชิวเอ๋อลืมฉัน และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันและตงเอ๋อก่อนหน้านี้ การลืมบางครั้งเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่หวังชิวเอ๋อคุณเต็มใจที่จะลืมหรือไม่ หวังชิวเอ๋อส่ายหัวอย่างแรงแล้วพูดว่าไม่ฉันไม่ต้องการที่จะลืม ฉันยอมทนความเจ็บปวดนี้มากกว่าลืมประสบการณ์นี้นี่เป็นความเจ็บปวดที่สุดแต่ก็เป็นความทรงจำที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของฉันไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร ความตายฉันอยากจะเก็บมันไว้ตลอดไปอย่าเอาความทรงจำของฉันไป เฮรักสามเศร้าจะไม่มีวันมีความสุขเอาล่ะถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นเพื่อคุณ แสงสีทองตกลงมาจากท้องฟ้าส่องไปที่หวังชิวเอ๋อเป็นครั้งแรก และในช่วงเวลาต่อมาหวังชิวเอ๋อก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นทันที แสงสีขาวอีกดวงก็ตกลงมาที่หวังตงเอ๋อหัวอีเฮารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าแสงสีขาวนี้อบอุ่นมาก จิตวิญญาณที่กล้าหาญของหวังตงเอ๋อในการเสียสละตัวเองเพื่อความรักนั้นควรค่าแก่การให้กำลังใจ ให้เธอฟื้นคืนชีพแต่หัวอีเฮาคุณต้องจำบทเรียนของวันนี้และรักษาหัวใจของคุณไว้ บางทีในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น ทดสอบคุณต้องแข็งแกร่งขึ้นในเวลานั้นเข้าใจไหม เมื่อได้ยินว่าเฉียนคุนเหวินชิงเต็มใจที่จะชุบชีวิตหวังตงเอ๋อ ฮัวอีเฮาก็รู้สึกราวกับว่าเขาได้รับเลือดทันทีทันใดนั้นเขาก็พยักหน้าอย่างสิ้นหวัง และน้ำตาของเขาก็ไหลราวกับลูกปัดที่แตกสลาย ความตายไม่ได้น่ากลัวในบางครั้งเส้นทางของคุณถูกกำหนดไว้ว่ายากมาเลย ร่างกายที่แข็งทื่อของหวังตงเอ๋อค่อยๆยืดหยุ่นขึ้นผิวที่เรียบเนียนของเธอก็ค่อยๆกลับมามีสีอีกครั้ง หน้าอกและหน้าท้องของเธอเริ่มสูงขึ้นและลดลงเล็กน้อย และความมีชีวิตชีวาของเธอก็ฟื้นคืนทีละน้อยด้วยการหล่อเลี้ยงของแสงสีขาว ฮัวอีเฮารู้สึกว่าเขาไม่เคยเปราะบางเหมือนทุกวันนี้ การเดินทางของหวังตงเอ๋อตั้งแต่เกิดจนตาย และจากตายสู่ชีวิตนั้นทรมานมากกว่าสามระดับก่อนหน้านี้ที่เขาเคยประสบมารวมกัน เมื่อเห็นตงเอ๋อค่อยๆฟื้นตัวเขาก็กอดร่างกายอันอ่อนโยนของเธอไว้แน่นราวกับสมบัติและหลั่งน้ำตา หลังจากนั้นไม่นานลมหายใจของตงเอ๋อก็สงบลงในที่สุด และใบหน้าที่สวยงามของเธอก็กลับมามีสีดอกกุหลาบอีกครั้ง มีชีวิตอยู่ตงเอ๋อของฉันมีชีวิตอยู่ ฮัวอีเฮายิ้มทั้งน้ำตาที่ไหลอาบหน้า ในขณะนี้เขาเพิ่งรู้สึกว่าทุกสิ่งที่ดีที่สุดในโลกไม่ดีเท่าคนนอนหลับอยู่ในอ้อมแขนของเขา เฮ้ เสียงเรียบๆถอนหายใจเบาๆในเวลานี้ดูเหมือนเขาจะอารมณ์ดีขึ้นนิดหน่อยนะ มีอะไรผิดปกติฮัวอีเฮาอยู่ในภาวะตึงเครียดสูงมาโดยตลอดเมื่อได้ยินถอนหายใจ เขาก็ถามคำถามทันทีราวกับว่ามันเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับที่มีเงื่อนไข ฉันเกรงว่ามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพของหวังตงเอ๋อ เสียงของสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้จากหุบเขาเห็นได้ชัดว่าทำอะไรไม่ถูกมากขึ้น ปัญหาปัญหาอะไร จู่ๆเสียงของฮัวอีเฮาก็ดังขึ้น เขาลากหวังตงเอ๋อแน่นขึ้นโดยไม่เต็มใจที่จะผ่อนคลายเลย แม้พลังชีวิตของเธอจะถูกรวบรวมโดยฉัน แต่ก็ยังไหลออกไปเองราวกับว่าเธอสูญเสียจิตวิญญาณของเธอ แต่วิญญาณของเธอถูกรวบรวมโดยฉันจริงๆปัญหาของเธอน่าจะเกิดจากตัวเธอเอง เป็นเพียงวิญญาณของเธอฉันถูกรวบรวมไว้มันถูกกระตุ้นในระหว่างประสบการณ์นี้ ซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของฉันคุณต้องหาวิธีอื่นที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ เขาเพิ่งได้รับความหวังแต่เมื่อเขาได้ยินคำพูดเหล่านี้ที่ราวกับสายฟ้าจากฟ้า ฮัวอีเฮาก็รู้สึกว่าเขากำลังจะบ้าไปแล้ว ใจเย็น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 ฉันต้องใจเย็นใจเย็นในเวลานี้ การฝึกฝนส่วนบุคคลขั้นสูงสุดที่ฮัวอีเฮาได้รับมีบทบาทสำคัญอย่างน้อยตงเอ๋อก็หายใจและมีพลัง ซึ่งหมายความว่าเธอยังไม่ตายตราบใดที่ตงเอ๋อยังมีชีวิตอยู่ฮัวอีเฮาจะไม่ตื่นตระหนกเหมือนเมื่อก่อน เฉียนคุณถามสิ่งมีชีวิตลึกลับว่ามีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของตงเอ๋อแต่เกิดอะไรขึ้นกับตงเอ๋อ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ใจของฮัวอีเฮาก็สั่นไหว และจดหมายลับที่หนิวเทียนซึ่งเป็นผู้นำดั้งเดิมของนิกายเฮาเทียนส่งถึงเขาก็ดังขึ้น ต่อมาตงเอ๋อเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดในจดหมายนั้นไม่มีอะไรนอกจากนิยาย และเป็นเพียงเพื่อทดสอบตัวเองเท่านั้น อย่างไรก็ตาม หากตงเอ๋อมีปัญหาทางร่างกายในเวลานี้ จะ ด้วยแนวคิดนี้ฮัวอีเฮาจึงหยิบคู่มือการจัดเก็บวิญญาณที่เขา มอบให้จากอ้อมแขนของหวังตงเอ๋อทันทีโดยไม่ลังเล และหยิบดอกไม้สีแดงแห่งความรักที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ออกมา ดอกไม้สีขาวเต็มไปด้วยเลือดนี่คือย่านางฟ้าที่ฮัวอีเฮาเกือบสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้ได้กลับมา แม้เวลาผ่านไปนานย่านางฟ้าก็ยังคงสดใสและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา โรคความรักคือความอกหักชีวิตและความตายเนื้อและกระดูกตราบใดที่ยังมีลมหายใจ คุณก็สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้ถูกต้องเพียงใช้มันก็จะสามารถช่วยตงเอ๋อได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฮัวอีเฮาก็ไม่ลังเลอีกต่อไป เขานำดอกฤดีอาวรณ์มาที่ริมฝีปากของหวังตงเอ๋ออย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็ค้นพบว่าหวังตงเอ๋อไม่สามารถกินหญ้านางฟ้าได้ในขณะนี้ ด้วยความหวังจิตใจของฮัวอีเฮายืดหยุ่นเป็นพิเศษเขายัดหญ้านางฟ้าเข้าปากทันทีโดยไม่ลังเล เคี้ยวมันลงในน้ำผลไม้ไม่กี่คำปิดคอของเขาและปฏิเสธที่จะปล่อยเลยน้ำก็ไหลลงมา เขาก้มศีรษะลงและเททุกอย่างลงในปากของหวังตงเอ๋ออย่างระมัดระวัง รสชาติของดอกฤดีอาวรณ์นั้นมีรสขมเล็กน้อย แต่ท่ามกลางความขมนั้นดูเหมือนว่าจะมีรสหวานแฝงอยู่ เช่นเดียวกับความรักความหวานและความขมขื่นอยู่ร่วมกันเสมอ ริมฝีปากของตงเอ๋ออบอุ่นนุ่มนวลและเหนียวเหนอะหนะ และการจูบนั้นทำให้มึนเมาอย่างอธิบายไม่ถูก ฮัวอีเฮาค่อยๆเปิดปากเชอรี่ของเธอแล้วเทน้ำเยลลี่ทั้งหมดลงในปากของเขา หลังจากทำเช่นนี้ฮัวอีเฮาเริ่มมองตงเอ๋ออย่างประหม่า แม้ว่าเขาจะคิดว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องจนกระทั่งตงเอ๋อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ใครจะแน่ใจได้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จ นั่นเป็นโรคที่แม้แต่การดำรงอยู่อย่างลึกลับของหุบเขาเฉียนคุนเหวินชิงก็ไม่สามารถรักษาได้ เวลาผ่านไปนาทีต่อนาทีใบหน้าที่สวยงามของตงเอ๋อยังคงมีสีชมพูดูสวยและมีเสน่ห์ ดวงตาที่สวยงามของเธอถูกปิดลงแล้วโดยการกอดรัดของฮัวอีเฮาเมื่อสักครู่นี้ เธอเป็นเหมือนความงามที่หลับไหลไม่ขยับเขยื้อน ขณะที่ความวิตกกังวลค่อยๆผุดขึ้นมาจากหัวใจของฮัวอีเฮา กลิ่นหอมจางๆก็เริ่มกระจายออกมาจากร่างกายของหวังตงเอ๋อกลิ่นหอมนี้เบามาก แต่หอมหวานสดชื่นภายใต้ผิวหนังของตงเอ๋อมีชั้นความแวววาวจางๆไหลออกมา และลมหายใจอันอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิตก็ค่อยๆปล่อยออกมาจากร่างกายของเธอ ไม่เป็นไรใช่ไหมตงเอ๋อตงเอ๋อฮัวอีเฮามองขึ้นไปบนท้องฟ้าและถามอย่างกังวลใจ สิ่งที่คุณให้มาคือดอกริดีอาวรณ์ใช่ไหมฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะมีสมุนไพรนางฟ้าชนิดนี้จริงๆการดำรงอยู่ลึกลับดูเหมือนจะน่าอิจฉาเล็กน้อยฉันอยากจะเอามันเป็นโชคชะตาของฉัน ฮัวอีเฮาไม่สนใจที่จะฟังสิ่งที่จะพูด ดังนั้นเขาจึงรีบถามตงเอ๋อเธอโอเคไหม เสียงธรรมดาดูไม่พอใจเล็กน้อยเมื่อเขาถูกขัดจังหวะ และพูดเบาๆพลังชีวิตเต็มและไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามวิญญาณของเธอยุ่งวุ่นวายมาก ซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยพลังภายนอก มันต้องมีการปรับสภาพของเธอเองต้องใช้เวลา ฮัวอีเฮาถามอย่างว่างเปล่าคุณหมายถึงอะไร เธอจะยังหลับอยู่ฉันไม่รู้ว่าเธอจะหลับไปนานแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าเธอมีความสามารถในการตื่นหรือไม่ ตกลงไปได้เลยรางวัลสำหรับคุณหวังเติงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อจะต้องเพิ่มพลังวิญญาณของพวกเขาอีกห้าระดับ ไม่รอก่อน ตงเอ๋อไม่สมควรตายคุณเป็นเพียงการทดสอบสำหรับเธอ คุณควรช่วยเธอปล่อยให้ตงเอ๋อตื่นตื่น ฮัวอีเฮาตะโกนอย่างกังวลแต่ไม่ว่าเขาจะตะโกนอย่างไร สิ่งมีชีวิตลึกลับก็ไม่สนใจเขาเลย แสงสีทองที่แข็งแกร่งส่องลงมากวาดร่างกายของเขาและหวังตงเอ๋อ และวินาทีต่อมาโลกก็หมุนไปทั้งสองก็หายตัวไปในสถานที่ลึกลับแห่งนี้เช่นกัน รัศมีหกเหลี่ยมยังคงกระพริบและอักษรรูนลึกลับและงดงามก็สว่างขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่คุณต้องการเหรอเด็กสองคนนี้น่าสงสารจริงๆเสียงของสิ่งมีชีวิตลึกลับจากหุบเขาเฉียนคุณเหวินชิงไม่พอใจอย่างมาก เสียงดีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเอาล่ะฉันมีความตั้งใจของตัวเองจะไม่ฝ่าลมและฝน ภารกิจของฉันเสร็จสิ้นฉันจะกลับแล้วฉันจะคุยกับภรรยาของคุณเมื่อฉันกลับมาฮัม แสงสีทองส่องแสงเจิดจ้าเมื่อหัวอีเห้าถือหวังตงเอ๋อและมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวเขาอย่างชัดเจน เขาก็ประหลาดใจที่พบว่าเขาอยู่ในหุบเขาแล้วมีคนยืนอยู่รอบๆมากขึ้น ผู้เฒ่าเสวียนคณบดีเซียนหลินเอ๋อ ผู้เฒ่าหลายคนของสถาบันสื่อไหลเคอร์และคนอื่นๆปรากฏตัวที่นี่ มีสัญญาณการต่อสู้ที่ชัดเจนและหุบเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่ามีการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่นี่เมื่อไม่นานมานี้ ทันทีที่เขาเห็นฮัวอีเห้าปรากฏตัวพร้อมกับหวังตงเอ๋อในอ้อมแขนของเขา ผู้เฒ่าเสวียนก็มาหาพวกเขาในพริบตา พลังวิญญาณอันอ่อนโยนช่วยสนับสนุนฮัวอีเห้าให้ยืนตัวตรง และสายตาของทุกคนก็จ้องมองไปที่หวังตงเอ๋อในอ้อมแขนของฮัวอีเห้า สัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดเป็นกลุ่มแรกที่ออกมาข้างหน้า เป้ยเป้ยถามอย่างกระตือรือร้นอีเห้าตงเอ๋อเธอ ฮัวอีเห้ามองไปที่เป้ยเป้ยและสิ่งที่เป้ยเป้ยเห็นคือความแข็งแกร่งและความภาคเพียรในดวงตาของเขา ตงเอ๋อสบายดีเธอแค่หลับไป ฉันอยากพาเธอกลับบ้าน เฉพาะสมาชิกในครอบครัวของเธอเท่านั้นที่จะปลุกเธอได้ ผู้เฒ่าเสวียนฉันไม่สามารถกลับไปที่สถาบันการศึกษาได้ในขณะนี้ฉัน ผู้เฒ่าเสวียนยกมือขึ้นเพื่อกดชีพจรของหวังตงเอ๋อความประหลาดใจแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา เขาเพิ่งได้ยินจากคนอื่นว่าหวังตงเอ๋อเสียชีวิตแล้ว แต่ตอนนี้หวังตงเอ๋อยังมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจน แต่เธอกำลังหลับลึกโดยไม่ทราบสาเหตุ อีเฮาไม่ต้องกังวลบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นมาระดมความคิดกันว่าจะช่วยตงเอ๋อได้อย่างไร ใช่แล้วฮัวอีเฮาปาดน้ำตาบนใบหน้าของเขา และบอกเขาถึงสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับหวังตงเอ๋อ หลังจากได้ยินคำพูดของเขา ทุกคนก็มองหน้ากันด้วยความสับสน คราวนี้มันเป็นการผจญภัยครั้งใหญ่อย่างแท้จริง กล่าวได้ว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์วงจรชีวิตและความตายก่อนกลับมามีชีวิตอีก หลังจากการเตือนครั้งแรกของฮัวอีเฮาไม่มีใครบอกเรื่องโกหกข้างใน ซึ่งทำให้ทุกคนยกเว้นหวังตงเอ๋อหลบหนีโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ คนแรกที่ถอนตัวคือผู้เฒ่าเสวียน เหตุผลที่ผู้เฒ่าเสวียนออกนั้นง่ายมากเขาได้ยินเสียงธรรมดานั้นเพียงครั้งเดียว และเสียงนั้นก็พูดว่าเขาแก่เกินไปไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับการผจญภัยที่แท้จริง และไม่มีความเป็นไปได้ที่จะรักอนุญาตให้ออกไปได้ จากนั้นผู้เฒ่าเสวียนก็ออกมาและเมื่อเขาออกมา เขาก็บังเอิญพบกับปรมาจารย์วิญญาณที่ชั่วร้ายอย่างยิ่งซึ่งมีระดับเก้าวงแหวนเฝ้าอยู่ที่นี่สงครามเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนั้นแข็งแกร่งอย่างแน่นอน แต่ผู้เฒ่าเสวียนก็เป็นผู้ทรงพลังเช่นกันที่ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตของสุดขีดแล้ว เมื่อไม่มีใครอยู่รอบตัวเขาที่ต้องการการปกป้องเขาก็ปล่อยมือและเท้าเพื่อต่อสู้ และใช้ความแข็งแกร่งอันทรงพลังอย่างยิ่งเพื่อขับไล่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายหลายคนในเวลานี้สีหน้าของทุกคนดูไม่ดีเลย แม้ว่าพวกเขาจะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากการผจญภัยที่แท้จริงครั้งนี้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาโดนโจมตีโดยเฉพาะสถานการณ์ตรงหน้าหวังตงเอ๋อใครจะมีความสุขได้ ผู้อาวุโสหลายคนตรวจสอบสภาพร่างกายของหวังตงเอ๋อทีละคน สิ่งที่พวกเขาทำได้คือส่ายหัวเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับในหุบเขากล่าว สภาพร่างกายของตงเอ๋อเป็นเรื่องปกติและพลังชีวิตของเธอแข็งแกร่งมาก และพลังวิญญาณของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่ปัญหาก็คือว่ามีปัญหาใหญ่กับทะเลวิญญาณของเธอไม่เพียงแต่จะปิดตัวลงเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณของเธอจะผันผวนอย่างวุ่นวายในทะเลวิญญาณ สมองของมนุษย์เป็นสิ่งที่ลึกลับที่สุดอยู่เสมอ แม้แต่ผู้เฒ่าเสวียนก็ไม่กล้าโจมตีทะเลแห่งจิตวิญญาณของหวังตงเอ๋ออย่างแข็งขัน หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นก็คงจะสิ้นหวังจริงๆ หลังจากการปรึกษาหารือสั้นๆคุณหลังจากเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณสวรรค์แล้ว คุณสามารถพาเธอกลับไปที่นิกายเฮาเทียนและขอให้ครอบครัวของเธอช่วยเธอปฏิบัติต่อเธอ ใช่แล้ว ฮัวอีเฮาได้ส่งวิญญาณนำทางมนุษย์กลับมาแล้วและสามารถยืนได้อีกครั้ง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังวิญญาณ แตกต่างจากหวังตงเอ๋อหลังจากที่เขาเพิ่มพลังวิญญาณระดับที่ห้า แล้ว ระดับการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาอยู่ไม่ไกลจากระดับหกสิบตราบใดที่ยังมีการพัฒนาอีกครั้ง คุณยังสามารถเข้าสู่อาณาจักรจักรพันธยานยานได้เขาเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ขั้นสูงสุด พลังที่แท้จริงของจิตวิญญาณการต่อสู้ขั้นสูงสุดจะถูกเปิดเผยหลังจากระดับเจ็ดสิบ ก่อนถึงเลเวลเจ็ดสิบทุกก้าวไปข้างหน้าค่อนข้างยาก แม้ว่าประสบการณ์ในหุบเขาเฉียนคุนเวนหวินเวชชินจะเต็มไปด้วยความทรงจำอันเจ็บปวดแต่ก็มีการเก็บเกี่ยวเช่นกัน